ชาวโกศลนครยกกองทัพมาในครั้งนี้ หวังจะผ่านคีรีนคร แม้แต่ใบเบิกทางก็ไม่มีมา ทำเช่นนี้ มันจะหมิ่นเกียรติกันมากเกินไปเรายอมไม่ได้
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาเจรจากันดีๆวางดาบในมือของเจ้าลงซะ
ก็ได้ หากแม้ว่าท่านมาดีเราก็จะดีต่อ ลูกมาเจรจากันด้วยสัมพันธ์ไมตรี
จะไว้ใจได้เหรอลูก
มาแต่ผู้หญิง
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะเสด็จแม่
สองคนเลยพี่เดี๋ยวแบ่งกัน
ถ้าลอยว่าเมืองของแม่นางเนี่ย คงจะมีรัสตรีอย่างเดียวสินะ
ถูกต้องแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหญิงก็ใช่ว่าจะไร้ฝีมือ นำความครั้งนี้ไปกราบทูลกษัตริย์ของท่านจะดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่นาง เราอยากจะขอผ่านทางแต่ถ้าแม่นางไม่ให้เราผ่านเราก็ขอผ่านคนแทนแล้วกัน
หมายความว่ายังไง
เป็นเมียพี่ไหมฮะ
ทุเรศ
เป็นเมียพี่ไหม
ไม่ได้ดูเงาหัวตัวเอง
เดี๋ยวเป็นแทนให้บิ๊กให้
ไม่อยากเป็นหมาเลยนะ เล่นกันมากเกินไปแล้วนะ
ว่า จำมั่มแต่จริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครมาเข้า
อย่าไป ช่วยด้วย
หยดย่องหยดเยอะ
มาอยู่นี่
เบา
อะไรหยดย้อยฮะ
อกอันละเต่งตึงเอวเบาจะมั่มไม่เบาน้องเขาตำรา เฮ้ย
จริงนะน้องพี่
จัดการ
เช็ดนี้โตพี่เข้าท่า หัวพันแล้วบอกมันงามตา
โอ้โห
หากน้องโต
เดี๋ยวเหอะ
แต่ลูกกันตาสองตาเดียวโต
ยามน้องเดินโอกยายยันฉันปีนึงรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาไฟฝันเฮ้ยอยากเก็บ
โอ้โห
นี่น่าเกลียดจัดการสิ
เอามาไฟฝัน พอได้แจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี
ช่วยด้วย
จากกัน
จริงนะน้องนะ
โอ้โห
ไอ้นี่ ดัง มันเต้นไปตัวเราใจอยู่ดี ลูกหัวหน้าหัวคงไม่มี ช่วยด้วย สวยดีสาว
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ฟังใครเขาพูดเขาจ่าเอ้ย สักแต่ว่าเล่น
ลิเกตามลบ
เออ
ท่องมาแบบนี้
มันไส้ แม่งได้รางวัลเยอะกว่ากู
แม่เขามาไปถีบเขานะ
อโดเมื่อก่อนแม่กูอยู่สวิก
แล้วตอนนี้ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้เป็นปั๊กไปแล้ว
ปักไปแล้ว
เออไป พี่คันฝากพระบาท
ไปพี่กลับเถอะ
กลับแล้วเว้ย
ไป เร็วจริงๆ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อน
มึงนี่นะถ้าดีติดพี่คนกลางซะหน่อยเนี่ยมึงแอคไปได้บอล
นี่ เพื่อนรอสักครู่
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีใครเขายินดีกับผมเลย
ที่ไม่ได้ทำศึกทำสงครามมา
นิสัยมันแย่มากเลยว่ะ
เลย
เลวที่สุดเลย
โอ้ยตายแล้วดูสิไหมคะ
ขอบคุณ